เงาแห่งรัก ตอนที่ 11 ข้อความกลางดึกจากใครคนเดิมที่กรุณาไม่อยากจะเปิดอ่าน มันถูกส่งติดต่อกันมา3 วันแล้วในรูปภาพที่สามีของเธอกำลังร่วมรักกับหญิงอื่น การแสดงตัวตนของผู้หญิงในที่มืดที่เธอไม่เคยคิดที่จะสืบหาให้เหนื่อยยากลำบากตัว เมื่อสุดท้ายแล้วเธอคนนี้ก็พยายามอย่างสุดชีวิตเพื่อที่จะให้กรุณาออกไปจากชีวิตธีรเดช กรุณาเลือกที่จะไม่ใส่ใจกับเสียงข้อความนั่น เธอไม่อยากให้มันบั่นทอนชีวิตของเธอมากไปกว่านี้ หากแต่ที่เธอทนสภาพความเจ็บปวดของการถูกสวมเขา เพราะเธอยังอยากให้ลูกมีพ่อต่อไป เธอพยายามข่มความรู้สึกของการส่งข้อความ ส่งมาเรียกร้องความสนใจอย่างเต็มที่ เธอรู้ว่าครอบครัวของธีรเดชมีฐานะคนหนึ่ง ไม่ต้องพึ่งพาธุรกิจของเขาก็เป็นได้ แต่เธอมั่นใจว่าในทุกวันนี้ เงินที่ปรนเปรอความสุขในกามอารมณ์ของสามี คือเงินที่เขากอบโกยไปจากครอบครัวเธอ หากไม่มีเธอแล้ว เขาจะยังมีชีวิตที่มีความสุขใช่ไหม กรุณากดเปิดข้อความในที่สุด พร้อมกับการเตรียมใจยอมรับต่อสิ่งที่จะพบเจอ แต่ครั้งนี้เจ็บจุกเกินกว่าจะรับได้ เมื่อภาพที่เห็นคือห้องนอนที่เธอกำลังนอนอยู่ ภาพชายคนรักกับหญิงอื่นที่นอนกกกอดกันในห้องนอนของเธอ โทรศัพท์เครื่องบางถูกขว้างออกจากตัวกับสิ่งที่พบเห็น ก่อนที่จะนำพาร่างกายออกจากที่นอนขาวสะอาด ห้องนอนที่ถูกใช้เป็นห้องหอรับนอนเคียงคู่ในวันยังรัก ถูกใช้กกกอดหญิงอื่นทับรอยคนเป็นภรรยาที่เดินทางไปต่างจังหวัด เธอกำมือแน่นจ้องมองกรอบรูปข้างหัวเตียงที่เธอและเขาถ่ายคู่กัน เธอไม่หลงเหลือความรักใดๆให้ชายคนนี้อีกแล้ว ลมหายใจหอบหน่วงโดยไม่มีหยดน้ำตารินไหล เมื่อมันเป็นความเจ็บช้ำชินชาจนเธอเริ่มจะรับมือกับมันได้ และเธอคิดว่าชีวิตของเธอและลูกไม่ควรมีคนอย่างธีรเดชอีกต่อไป กรุณาออกมานั่งที่ห้องรับแขกในเวลาที่ดึกโข ร่วงเลยไปจนตีสองที่เธอมั่นใจว่าธีรเดชจะต้องกลับมา หลังจากที่เธอส่งข้อความไปบอกว่า ถ้าคุณไม่กลับบ้านมาในคืนนี้ฉันจะฟ้องหย่า ไม่นานเกินรอธีรเดชก็ขับรถเข้ามาจอดในรั้วบ้าน พร้อมกับคนรับใช้ชายหญิงที่ถูกเรียกให้มารอ กรุณามีความเมตตาต่อทุกคนโดยไม่มีใครคิดอิดออดที่จะช่วยเหลือ หรือแม้แต่เธอคาดคั้นถึงการที่สามีพาหญิงอื่นมานอนในบ้าน ทุกคนก็พร้อมใจบอกเล่าอย่างไม่เกรงกลัวธีรเดชที่ข่มขู่เอาไว้ เป็นบ้าอะไร อยากหย่ามากนักใช่ไหม อยากหย่าก็หย่าเลย ชายผู้เป็นสามีประกาศกร้าว เมื่อเขาคิดว่าเธอกำลังเรียกร้องความสนใจด้วยการข่มขู่ขอหย่า ทั้งที่จริงแล้วเขาน่าจะรู้ว่ากรุณาผู้อ่อนหวานมีความใจแข็งที่หลบซ่อน ดีค่ะ ถ้าคุณไม่มีปัญหาอะไรจนต้องฟ้องร้อง พรุ่งนี้เราไปหย่ากันที่อำเภอ ธีรเดชนิ่งอึ้งต่อสิ่งที่ภรรยาผู้โอบอ้อมอารีพูดออกมา ทุกคนในบ้านไม่ต้องห่วงนะคะ นาจะจ้างทุกคนดูแลบ้านอีกหลังที่สาทร ที่นั่นมีลูกค้าเข้ามาพักบ่อย ถ้ามีคนคอยดูแล โอ๊ย ร่างกายของกรุณาถูกกระชากไปตามแรงจับที่ข้อมือ ท่าทีหมางเมินที่สนใจเหล่าคนรับใช้ และพูดจาถึงการจะไม่มีอยู่ของบ้านหลังนี้ มันทำให้ธีรเดชไม่พอใจ กระชากข้อมือของกรุณาอย่างแรง ชายคนสวนสองคนลุกขึ้นยืนอย่างไว แต่ถูกกรุณายกมือห้ามปรามเอาไว้ เธอต้องการเป็นผู้ชนะ หากธีรเดชไม่ยอมเรื่องหย่าร้างง่ายๆ และพวกเขาจะเป็นพยานชั้นดีในชั้นศาล มีอะไรคะ คุณธีรเดชเองก็โอเคกับการหย่าร้างของเรา ดังนั้นเราควรที่จะพูดคุยกันต่อถึงการขายบ้านหลังนี้ คนที่นี่ไปอยู่ที่ไหน และมีทรัพย์สินอะไรบ้างที่เป็นสิทธิ์ของคุณ นา คุณบ้าอะไรฮะ แค่ทีไม่กลับบ้านแค่ไม่กี่วัน คุณขอหย่า ทีไปทำงานไง ไม่เข้าใจเหรอวะ กรุณากัดฟันแน่นต่อสิ่งที่สามีเอ่ยพูด เขาคงทำงานอย่างหนักจนปล่อยให้ภาพการร่วมรักของตนเองและหญิงอื่นหลุดมาถึงภรรยาได้ เลิกบ้าแล้วไปนอนป่ะ ดึกดื่นค่อนคืนมาหาเรื่องทำไมวะเนี่ย เชิญไปนอนค่ะ แล้วพรุ่งนี้ฉันจะให้ทนายส่งเอกสารการฟ้องหย่าไปให้คุณที่บ้าน ฉันจะขอหย่ากับผู้ชายที่นอกใจฉัน พาผู้หญิงอื่นมานอนในบ้าน ในห้องนอนของฉันวันที่ฉันไม่อยู่ ฉันมีภาพหลักฐานทุกอย่างชัดเจน ถ้าคุณจะไม่หย่าดีๆ ฉันก็ไม่ว่าอะไร